โอเคร่างเมกาก็ไปและคราวนี้มาเป็นเคียวไดแม็กกันบ้าง หรือชื่ออังกฤษก็คือกิกาตาแม็กอะแหละเหมือนเดิมครับเป็นการเปรียบเทียบว่าร่างปกติกับร่างเคียวไดแม็กอะมันต่างกันมากแค่ไหน แต่ก่อนจะเริ่มผมขอพูดถึงสิ่งที่ผมจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ในร่างเคียวไดแม็กอะตอนขยายร่างอะมันจะมีเมฆลอยอยู่ใช่ไหมผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แล้วก็แน่นอนชื่อของโปเกมอนใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับ ก็ที่อยากจะพูดก็มีแค่นี้แหละครับ ไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันกับลิซาดอนกันก่อนเลย ขอบอกเลยว่าอีลิซาดอนเนี่ยแม่งได้อภิสิทธิ์เหนือชาวบ้าน เหนือ starter อีกสองตัวอีก คือ starter อีกสองตัว กว่าจะได้ร่างเคียวไดแม็กอ่ะก็ ดี แอล ซี นู่นเลยอ่ะ โดยร่างเคียวไดแม็กของลิซาดอนก็ตามที่เห็นครับ ไฟท่วมทั้งตัวเลย ปีกก็ติดไฟ เขาก็ติดไฟ ปากก็ติดไฟ ติดไฟทั้งตัว แล้วท้องก็เรืองแสงด้วย ส่วนแขนขาก็ใหญ่ขึ้น บอกได้เลยว่าแค่เห็นร่างเคียวไดแม็กของลิซาดอนก็รู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีเลย แล้วบอกเลยว่าดีไซน์แม่งโคตรเท่สมแล้วที่เป็นโปเกมอนตัวหลักของแชมเปี้ยน และตอนที่โผล่มาตอนเกมเปิดนะ โอ้โห โคตรอลังการเลย อ๋อ ลืมบอกไป ผมเล่นภาค Sword Shield นะครับ บัตเตอร์ฟรีก็สเปียร์มันมีร่างเมกาไปแล้วไง บัตเตอร์ฟรีก็มีร่างเคียวไดแม็กก็เจ้าๆกันอะซึ่งตอนผมเห็นครั้งแรก ผมบอกเลยว่านี่มันมอสท่าชัดๆเลย เหมือนมาก และถ้าถามว่ามันต่างจากบัตเตอร์ฟรีปกติตรงไหนก็ ปีกมีขนาดใหญ่ขึ้น เรืองแสงได้ด้วย แถมหนวดก็เหมือนจะเปลี่ยนสีอีก เท่าที่เห็นก็ต่างกันแค่นี้แหละ แต่ผมว่ามันสวยดีนะบัตเตอร์ฟรีเคียวไดแม็กเนี่ย ปิกาจูความเจ๋งของเคียวไดแม็กก็คือต่อให้ไม่ใช่ร่างสุดท้ายก็ยังแปลเป็นเคียวไดแม็กได้ มันเจ๋งตรงนี้แหละครับ โดยปิกาจูเคียวไดแม็กมีรูปร่างที่อ้วนจ้ำม่ำมากขึ้น หางยาวขึ้น แถมหางแม่งเรืองแสงได้ด้วย ที่ปิกาจูร่างเคียวไดแม็กมันตัวอ้วน ผมว่าน่าจะเป็นการอ้างอิงถึงปิกาจูดีไซน์แรกละมั้ง เพราะดีไซน์แรกของปิกาจูอ่ะตัวอ้วนจ้ำม่ำมากเลย น่าจะใช่นะ เนียสถามจริงนะ มึงเอามีมใช่ไหมเนี่ย เนียสร่างเคียวไดแม็กเนี่ย โอ้โห คือมันมีมีมช่วงหนึ่งที่มันเป็นแมวตัวยาวอ่ะ ผมว่าน่าจะอ้างอิงมาจากอันนั้นแหละ เนียสร่างเคียวไดแม็กเนี่ย ก็ตามรูปร่างเลยครับ ลำตัวยาวขึ้น ตาเรืองแสง แล้วเหรียญทองบนหัวเหมือนจะสลักตัวอักษรญี่ปุ่นไว้ด้วย ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งภาษาญี่ปุ่นซะด้วย ใครรู้ว่าแปลว่าอะไรก็ช่วยเม้นบอกกันได้นะครับ ไคริกี้ตอนแรกก็นึกว่าจะมีแขนเพิ่มขึ้นมา แต่พอเป็นร่างเคียวไดแม็กก็ไม่มีซะงั้น แขนยังมีแค่สี่ข้างเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมมาคือแขนแม่งเรืองแสงได้ด้วย คือสู้จนแขนปริออกจนข้างในแม่งเรืองแสงอะ่ะ แล้วก็หงอนหรือเขาบนหัวยาวขึ้น ตาเรืองแสงลำตัวล่ำขึ้นเห็นได้จากหัวที่ดูเล็กลง ตรงเข็มขัดมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แล้วก็ใส่กางเกงขายาวและเมื่อก่อนใส่แค่กางเกงใน แม้จะไม่มีมือเพิ่ม แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ โอเคเลยแหละ เก่งก้า อันนี้ผมว่ามันออกแนวตลกนะ ก็คือตัวแม่งฝังลงดิน แล้วก็โผล่มาครึ่งตัว มีแขนแล้วก็ตัวมาครึ่งหนึ่ง ตาเรืองแสงสีเหลือง หางก็เหมือนจะยาวขึ้น และจุดเด่นของเกงก้าร่างเคียวไดแม็กก็คือแม่งอ้าปากตลอดเวลา แล้วอ้าปากได้กว้างมากด้วย แถมแลบลิ้นออกมาอีก ดีไซน์ก็กวนประสาทดีครับ ใช้ได้อยู่คิงเลอร์ไม่คิดว่าตัวนี้มันจะมีร่างเคียวไดแม็กด้วยนะเนี่ย ก็แขนขายาวขึ้นแล้วขอโทษนะ แขนขาแม่งเหมือนขาปูอลาสก้าเลย แล้วกล้ามปูข้างที่มันใหญ่อยู่แล้ว ก็ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมอีก อีกข้างที่มันเล็กกว่าก็เหมือนจะเล็กลงกว่าเดิมด้วย แล้วดวงตาของคิงเลอร์ก็เรืองแสงสีแดงอีก แล้วก็ไว้หนวดด้วย ไว้หนวดยาวสุดๆเลย แต่เหมือนจะเป็นฟองอากาศมากกว่านะ ในมุมมองผมแล้วอะลาพลัสผมว่าตัวเนี้ยสวยขึ้นเยอะเลยนะ คือคอยาวขึ้น กระดองก็ใหญ่ขึ้น แถมมีรูปร่างเปลี่ยนไปด้วย ดูไปดูมาก็เหมือนเรือสำราญดีนะ แต่มองอีกมุมนึงมันก็เหมือนหอยสังด้วยอะ่ะ แล้วก็มีเหมือนกับตัวโน้ตน้ำแข็งลอยรอบลาพลัสร่างเคียวไดแม็กด้วย แล้วก็ดวงตาเรืองแสงแค่นี้แหละ อีวุยก็เป็นอีกตัวที่ไม่ใช่ร่างสุดท้าย แต่ก็มีร่างเคียวไดแม็ก โดยในร่างเคียวไดแม็กขนของอีวุยขนแผงคออ่ะมันจะฟูขึ้นใหญ่ขึ้น หางก็ใหญ่ขึ้น หูทั้งสองข้างของอีวุยก็มีขนาดใหญ่และยาวขึ้นด้วย บอกได้เลยว่าหน้าฟัดหน้ากอดกว่าเดิมอีก อีวุยร่างเคียวไดแม็กเนี่ย คาบิกอน อันเนี้ยน่าจะนอนนานไปหน่อยนะเพราะดูดิต้นไม้ขึ้นเต็มพุงเลย มีดอกไม้ มีพุ่มไม้ มีหญ้า มีต้นไม้ นี่มันสวนกลางพุงชัดๆเลยครับ คาบิกอนร่างเคียวไดแม็กเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มีภูเขาด้วยเนี่ยมาจากไหนวะ เป็นร่างเคียวไดแม็กที่ผมรู้สึกไปไม่เป็นเลยครับ คือมันเอางี้จริงดิ คิดเห็นยังไงกับคาบิกอนร่างเคียวไดแม็กก็เมนมาได้ครับดัสดัสอันเนี้ยเปลี่ยนไม่ค่อยเยอะแค่ตัวใหญ่ขึ้น แล้วแขนข้างที่ยาวกว่าก็มีขนาดสั้นลง แขนข้างที่สั้นกว่าก็มีขนาดยาวขึ้น แล้วก็มีอะไรติดตามตัวเต็มเลย อะไรบ้างนะเครื่องบิน รถ เรือ ตึก ตุ๊กตา และถ้าดูดีๆ แม่งมีซากคอยคิงด้วยนะ อะไรวะเนี่ย โดยรวมดีไซน์มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มึงเล่นง่ายไปปะวะเมลเมทัลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะมีเหมือนกันร่างเคียวไดแม็กเนี่ย แล้วดีไซน์นี่โอ้โห จากล่ำๆกลายเป็นตัวสูงใหญ่เฉยเลยครับ ขายาวขึ้น แขนยาวขึ้น แล้วส่วนที่เหมือนเป็นโลหะเหลวก็มีมากขึ้นด้วย แล้วก็มือเหมือนจะมีนิ้วงอกขึ้นมาด้วยนะ ใช่นิ้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ขออนุมานว่าเป็นนิ้วก่อนแล้วกัน ดีไซน์โดยรวมเท่ก็ไม่เท่ ดีไซน์แย่ไหมก็ไม่แย่ แต่ผมว่ามันออกแนวแปลกๆอ่ะ แล้วก็มาถึงโปเกมอนของ Gen แปดกันเลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยตัวที่มีร่างเคียวไดแม็กอะมีเยอะมาก มาเริ่มกำกับอามาก้ากันก่อนเลย เท่าที่ดูนะ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะครับ คือปีกมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีลายสีแดงที่ปีก และเหมือนจะมีเครื่องบินขนาดเล็กลอยติดตามด้วย ก็ดีไซน์ของอามาก้ามันก็เท่อยู่แล้วล่ะ ถ้าเปลี่ยนไปมากกว่านี้ผมว่าดีไซน์มันจะหลุดไปหน่อยอะแค่นี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะ และก่อนจะไปตัวต่อไป ผมขอพูดก่อนเลยว่าโปเกมอนหลังจากเนี้ยถ้าผมพูดชื่อผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คือตัว gen ใหม่ๆ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ อีโอลูปจากแมลงเต่าทองธรรมดากลายเป็นจานบิน ยู เอฟ โอ ไปแล้ว คือดูดิ คือแบบส่วนที่มันเหมือนกับแมลงเต่าทองอ่ะ มันกลายเป็น ยู เอฟ โอ ไปแล้วอ่ะ คือแบบดีไซน์หลุดโลกมากเลย ไม่คิดว่ามันจะมา way นี้เลยนะเนี่ย ส่วนหัวแล้วก็ลำตัวแขนขาก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แหวกแนวดีครับ ใช้ได้ คาจิริกาเมะ ผมบอกเลยว่าร่างเคียวไดแม็กของตัวเนี่ย ตอนเห็นครั้งแรกนะ กาเมล่าชัดๆเลย คือเต่ายักษ์ยืนสองขา มันมีอะไรนอกจากกาเมล่าอีกล่ะ ใช่ไหม โดยดีไซน์ของคาจิริกาเมะร่างเคียวไดแม็กก็ตามที่บอกครับ จากยืนสี่ขาเป็นยืนสองขา แล้วก็มีหนามงอกขึ้นมาที่แขนกับขา แล้วขาข้างที่ใช้พยุงตัวก็มีขนาดใหญ่ขึ้น เขาบนหัวก็มีขนาดยาวขึ้น แล้วก็เหมือนจะมีส่วนที่เหมือนเกราะปิดตรงหน้าด้วย แล้วตาก็เรืองแสงสีแดง แค่นี้แหละ เซคิทันซัน ไอตัวเนี้ยถ้ามองไกลๆผมว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ แต่ถ้าลงรายละเอียดเข้าไปลึกๆอ่ะ ผมว่าร่างเคียวไดแม็กอ่ะมันเหมือนกับเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่อ่ะ หรือไม่ก็ภูเขาที่เป็นเหมืองถ่านหินน่ะ แต่ที่เห็นหลักๆก็คือตัวมันรวมกันเป็นก้อนมากขึ้น หนามที่ไหล่ทั้งสองข้างก็ยาวขึ้น แล้วถ่านหินที่มันแบกไว้อยู่อ่ะก็มีเยอะขึ้นด้วย แล้วตาเรืองแสงอีก ก็ถือว่าเปลี่ยนเยอะอยู่นะ แต่มันก็ยังดูแบบยังคงความเป็นร่างแรกไว้อยู่อ่ะ แอปริลกับทารุปุ ต้องบอกก่อนเลยว่าโปเกมอนสองตัวเนี่ยเป็นคนละตัวกันนะ แต่มีร่างเคียวไดแม็กเดียวกัน ก็คือใช้ร่างเดียวกันเลย ก็นะ พัฒนามาจากโปเกมอนตัวเดียวกันเนี่ยโดยร่างเคียวไดแม็กก็จะเป็นมังกรที่อยู่ในแอปเปิลขนาดใหญ่ แล้วส่วนที่เป็นมังกรที่มันโผล่มาก็จะมีแค่ส่วนหัวกับส่วนหาง แล้วส่วนหัวเหมือนใส่เปลือกแอปเปิลเข้าไปด้วยนะ และตัวแอปเปิลน่ะก็เหมือนจะมีพวกน้ำเชื่อมไหลออกมาด้วย แน่นอนว่าตาแม่งเรืองแสงอีกแล้ว นี่ร่างเคียวไดแม็กมันตาเรืองแสงกันเกือบทุกตัวเลยนะเนี่ยซาไดจาโปเกมอนที่เป็นงูอนาคอนดาที่ขดตัวจนเหมือนกับครีมโรลในร่างแรก และพอแปลเป็นเคียวไดแม็กก็ไม่ใช่ครีมโรลและกลายเป็นพายุทรายแล้ว แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็เหมือนลูกข่างเบเบเหมือนกันนะ โดยจะมีพายุทรายจริงๆ วนอยู่รอบตัวตรงช่วงบนของร่างเคียวไดแม็กนี้นะครับ และส่วนหัวเท่าที่ดูนะ เหมือนจะมีหนามงอกมาบนจมูกอะ่ะ แล้วก็ตาเรืองแสงเหมือนเดิมอะสตรินเดอร์ร่างเสียงสูงและเสียงต่ำมีร่างเคียวไดแม็กเดียวกันครับ ผมบอกเลยในภาคซอสชิลเนี่ย นี่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมาก คือดีไซน์แม่งดูเท่มากเลย แล้วร่างเคียวไดแม็กไม่ได้เรืองแสงแค่ที่ตาและเรืองแสงแม่งทั้งตัว หลัง ท้อง หาง เรืองแสงทั้งตัว แล้วจากที่ยืนสองขาก็เป็นยืนสี่ขาแทนและ และส่วนหางอ่ะมันเหมือนมีเสาไฟฟ้างอกขึ้นมาสามอันน่ะ ดีไซน์ดูแปลกแหวกแนวใช้ได้เลย มารุยะคุเดะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากในภาคซอสชิลนะครับ ตะขาบไฟโคตรเท่เลย และในร่างเคียวไดแม็กก็ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ โดยเฉพาะลำตัว ลำตัวยาวขึ้นมากเลยอ่ะ และส่วนท้องที่มันเรืองแสงแค่บางส่วนอ่ะมันก็เรืองแสงทั้งหมดเลย ทั้งท้องเลย ดูไปดูมาก็เหมือนเตาไฟฟ้าเหมือนกันนะ แล้วก็ไฟที่ส่วนหัวกับหางก็มีขนาดเล็กลงแต่ยาวขึ้น ใครที่ไม่ชอบอะไรตัวยาวๆ ขาเยอะๆเงี้ย ผมว่าน่าจะยี่น่าดู บริออน ถ้าดูแบบคร่าวๆอ่ะ มันจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นเลย แต่ถ้าดูแบบลงรายละเอียดลึก ก็จะเห็นนะว่ามันยังพอมีส่วนที่ต่างกันอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นลำตัวช่วงล่างที่สูงขึ้น หัวและหมวกมีขนาดใหญ่ขึ้น และหนวดที่เหมือนเส้นผมก็มีเพิ่มเป็นสามเส้น และส่วนหัวก็เหมือนกับร่างแรกเลยครับ คือเหมือนกับมีตัวอะไรตัวเล็กๆอยู่ข้างใน ส่วนหัวอีกทีหนึ่ง ง่ายๆก็คือมันยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง แต่แค่มันไม่ได้เปลี่ยนเยอะขนาดนั้นน่ะ ส่วนตัวก็มองว่าสวยดีนะ แต่ร่างเคียวไดแม็กมันดูเป็นเอเลี่ยนมากขึ้นน่ะ โอลงเกะ อันเนี้ยใครหลายคนพูดเหมือนกันเลยนะ ว่าเนี่ยไททันชัดๆ ซึ่งผมก็เห็นด้วย โดยร่างเคียวไดแม็กของโอลงเกะอ่ะมันจะมีสรีระที่เหมือนกับมนุษย์มากขึ้น แล้วกล้ามนี่เป็นมัดๆเลย แล้วก็มีผมดกขึ้น แล้วผมก็ตั้งขึ้นด้วย หลักๆที่เปลี่ยนก็มีแค่รูปร่างกับทรงผมเท่านั้นเอง แต่มันเปลี่ยนเยอะจนเรารู้สึกว่ามันเท่มากเลยอ่ะ มาวิป อันนี้ก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกัน เยอะมากด้วย เปลี่ยนจากน้องวิปครีมกลายเป็นเค้กยักษ์อ่ะ เค้กสี่ชั้นซะด้วย แล้วเค้กแต่ละชั้นก็มีท็อปปิ้งไม่เหมือนกันอีก แล้วบนสุดก็คือตัวมาวิปที่ประดับด้วยโบ ถ้ามองจากมุมนี้อาจจะไม่เห็นแต่ผมของมาวิปยาวขึ้น ยาวจนถึงพื้นเลย ดีไซน์เรียกได้เลยว่าเปลี่ยนจากน่ารักกลายเป็นอลังการไปเลยอ่ะ ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งคือผมเป็นคนที่ชอบกินเค้กมากเลย โดยเฉพาะเค้กที่มันมีครีมเยอะๆอ่ะจะชอบเป็นพิเศษเลย พอมาเห็นโปเกมอนตัวเนี้ยโอ้โห น้ำลายไหลเลยครับไดโอโด อันนี้คือเปลี่ยนยังไงให้มันดูแย่ลงวะ คือร่างแรกของไดโอโดอ่ะ คือผมชอบมากเลยนะ ดีไซน์เท่มาก แต่พอเป็นเคียวไดแม็กปุ๊บ อะไรวะเนี่ย จากยืนสี่ขาเป็นยืนสองขา แล้วขามีขนาดใหญ่ขึ้น แขนนี่คุณรีบเลย แล้วตัวก็เป็นก้อนเหลี่ยมๆอีก แล้วก็งวงมีขนาดใหญ่จนบังทั้งหน้าได้เลยอ่ะ คือเป็นร่างเคียวไดแม็กที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้วล่ะ คืออะไรมันทำให้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้วะเนี่ย ดูรารูดอน ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วย คือผมว่ามันเท่มากเลย เปลี่ยนจากมังกรเหล็กกลายเป็นตึกระฟ้าเดินได้ พูดอาจจะเหมือนตลก แต่จริงๆ ผมว่ามันเท่มากเลย มันเหมือนเป็นตึกระฟ้าที่มีแขนขางอกขึ้นมา ใครคิดเห็นไงไม่รู้แต่ส่วนตัวผมว่าดีไซน์มันเท่มากเลยนะดูราดูดอนร่างเคียวไดแม็กเนี่ยมุกเกนไดนาส่วนตัวชอบชื่ออังกฤษมากกว่าอีเทนาทัสอะชื่อเท่กว่าเยอะเลยเอาจริงๆนะร่างเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เคียวไดแม็กนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆใส่มาด้วยแล้วกันเพราะที่มาของพลังมันเหมือนกับของเคียวไดแม็กก็นับแล้วกันโดยดีไซน์ก็เปลี่ยนจากโครงกระดูกมังกรกลายเป็นเหมือนกับมือขนาดใหญ่ที่วนรอบก้อนอะไรสักอย่างซึ่งแม่งดูอลังการมากแล้วส่วนที่เป็นมืออ่ะถ้ามองอีกมุมนึงก็สามารถมองเป็นมังกรห้าหัวได้ด้วยนะบอกเลยว่าตอนไอ้ร่างเนี่ยมาโผล่ครั้งแรกในเนื้อเรื่องเกมอ่ะโคตรตื่นเต้นโคตรอลังการสุดยอดจริงๆครับต่อไปก็จะเป็นร่างเคียวไดแม็กที่มาโผล่ใน ดี แอล ซี ของภาค Sword Shield แล้วนะครับมาเริ่มกันกับฟูชิกิบานะก่อนเลยเห็นไหมว่ามันต่างกันเยอะพอสมควรคือดอกไม้บนหลังมันมีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่จนคลุมทั้งตัวได้เลยอ่ะแล้วใบไม้บนตัวก็มีเยอะขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลายบนท้องด้วยแล้วก็มีแส้เถาวัลย์งอกขึ้นมาด้วยเอาจริงนะไอ้แส้เถาวัลย์เนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนเป็นฟูจิกิบานะแล้วคือแค่ไม่เอาออกมาโชว์ให้เห็นเฉยๆอ่ะคือจะเอาออกมาใช้ตอนต่อสู้เท่านั้นอ่ะแล้วก็แน่นอนตาเรืองแสงโดยรวมร่างเคียวไดแม็กของฟูจิกิบานะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับคาแม็กซ์จากปืนสองกระบอกกลายเป็นป้อมปราการเดินได้ไปซะแล้วคือดูที่กระดองดิโอ้โหปืนกี่กระบอกวะน่ะรู้ได้แค่ว่ามันเยอะมากในชีวิตจริงถ้าโดนไปไม่น่าแค่หมดสภาพนะน่าจะตายเลยแหละและแน่นอนตาเรืองแสงสีฟ้าและดูเหมือนว่าสีลำตัวจะเข้มขึ้นด้วยนะทั้งตัวเลยก็อลังการดีครับกอริลันดาในที่สุดก็มาถึง starter Gen แปดสักทีและผมบอกเลยคอนเซปต์ของ starter Gen แปดที่เป็นเคียวไดแม็กอะมันจะไปทางเดียวกันเลยครับก็คือขนาดตัวจะไม่ใหญ่มากแต่จะมีบางส่วนของร่างกายที่มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยของกอริลันดาก็คือตัวเท่าเดิมส่วนขนที่อยู่ด้านหลังที่เป็นใบไม้อะจะมีขนาดยาวขึ้นจนมีสภาพเหมือนมือซึ่งมีไว้เพื่อตีกลองครับใช่ครับกลองของกอริลันดาเปลี่ยนจากกลองอันเดียวกลายเป็นกลองชุดแค่สองมือมันตีไม่ไหวมันต้องมีเพิ่มอีกสี่มือตามที่เห็นในรูปนี้เลยครับบอกเลยว่าร่างเนี้ยโคตรอลังการเลย เอสเบิร์นเท่าที่ดูนะเหมือนขากับหูจะยาวขึ้นโดยเฉพาะหูแม่งโคตรยาวเลยแล้วเอสเบิร์นร่างเคียวไดแม็กก็ยืนอยู่บนลูกบอลไฟยักษ์ที่มีหน้าเป็นตัวเองอยู่และลูกบอลไฟแม่งใหญ่กว่าตัวอีกอะคือเข้าใจว่าเป็นโปเกมอนนักเตะแต่ลูกบอลมึงก็ใหญ่ไปถามว่าผมคิดไงกับเอสเบิร์นร่างเคียวไดแม็กผมว่ามันก็โอเคแหละไม่ได้แย่แต่ถ้าในชีวิตจริงไอ้บอลลูกนี้มันโดนเตะออกไปนะสนามพังแน่ๆครับอินเทเลียนถ้าถามว่าในสาม starter Gen แปดเนี่ยร่างเคียวไดแม็กของใครดูแปลกสุดผมก็ขอตอบว่าอินเทเลียนแปลกสุดครับก็ดูดิหางมีขนาดยาวขึ้นยาวแบบยาวมากเลยอะแล้วอินเทเลียนร่างเคียวไดแม็กเนี่ยก็ใช้หางที่ยาวของตัวเองสร้างเป็นหอคอยไว้สำหรับซุ่มยิง ใช่ครับ ซุ่มยิงเห็นไหมที่มันถืออยู่อ่ะ มันคือน้ำที่มีรูปร่างเป็นปืนไรเฟิลเว้ย ยอมใจคนคิดเลย คิดได้ไงวะ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ แต่มันมีสองร่าง เดี๋ยวบอกทีละร่างให้ ร่างแรก อูราโอสโจมตีครั้งเดียว ถือว่าดีไซน์ร่างเคียวไดแม็กมันเท่มากเลยนะ คือทั้งตัวเป็นสีขาว แล้วก็ตัดด้วยลายสีแดง ส่วนจะเป็นผ้าพันหัวชายผ้าจะตั้งขึ้น แล้วตาก็เรืองแสงด้วย โคตรเท่เลย และอูราโอสโจมตีต่อเนื่อง อันนี้ก็เท่ไม่แพ้กันเลยครับ แต่ต่างจากอูราโอสร่างก่อนหน้านี้ตรงที่ว่า ส่วนที่ตัดกับสีขาวอะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แล้วผ้าพันหัวชายผ้าจะพาดไว้ที่ไหล่แทน แต่ก็ยังถือว่าเท่อยู่นะ ถ้าถามผมว่าผมชอบเคียวไดแม็กร่างไหนมากกว่ากัน ก็ขอบอกเลยว่าตอบไม่ได้ครับ ผมชอบทั้งสองร่างเลยอะ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถมาเม้นบอกกันได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ